สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับคุณ Kruaiw เหมือนเดิมนะคะ ในคลิปของการเรียนออนไลน์นะคะเด็กๆ ค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ พบกันวันนี้ คุณ Kruaiw ก็มีกิจกรรมสนุกๆ มาให้เด็กๆได้ทำกันเหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ ให้เด็กๆเตรียมใบงานแบบฝึกทักษะขึ้นมานะคะ แล้วก็เตรียมดินสอ ยางลบ และก็สีนะคะ เตรียมขึ้นมาให้เรียบร้อยเลย ค่ะ ถ้าเตรียมเสร็จแล้ว เรามาดูกิจกรรมที่1นะคะ ค่ะ กิจกรรมที่1ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยประ และต่อตัวอักษรเหมือนเดิมเลยนะคะ ค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆตอบได้ไหมเอ่ยว่าอักษรภาษาอังกฤษที่เราจะลากเส้นตามรอยประ คือตัวอะไรคะ เก่งมากเลย ตัว B นะคะ B b B b B bird นกนะคะคำศัพท์ที่ตรงกับตัว B นะคะ ก็คือคำว่า bird ที่แปลว่านกนะคะเด็กๆตัว B นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเส้นตรงแล้วก็เส้นโค้ง เด็กๆคะ หยิบดินสอขึ้นมา และเรามาลากเส้นตามรอยประตัว B พร้อมกันนะคะ ค่ะ ลากเส้นตรงลงมาก่อนนะคะ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็จะมีเส้นโค้งตัว B มีเส้นโค้ง2เส้น เห็นไหมคะเด็กๆเด็กๆคะ เรามาลากเส้นตามรอยประไปพร้อมกันเลย ค่ะ ทำให้ครบทุกตัวทุกบรรทัดนะคะเด็กๆ ไม่ออกนอกเส้นนะคะ ค่อยๆทำไปทีละตัวนะคะเด็กๆ ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณ Kruaiw ไปต่อที่กิจกรรมที่2นะคะ ค่ะ กิจกรรมที่2ให้เด็กๆโยงเส้นรูปภาพ และเงาให้ถูกต้องนะคะ ค่ะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นรูปของสัตว์ ฝั่งขวามือจะเป็นรูปเงานะคะ สัตว์ก็จะมีวัว มีหมู มีสุนัข แล้วก็มีม้า เรามาดูข้อที่1นะคะ รูปวัว เด็กๆสังเกตดูสิคะว่า เงารูปไหนเป็นรูปของวัว ให้เด็กๆโยงเส้นไปหากันนะคะ เห็นหรือยังเอ่ย เงาที่เป็นรูปวัวก็คือเงาที่1นะคะ เด็กๆก็โยงเส้นมาหากันนะคะ ค่ะ ข้อต่อไปเหมือนกัน ค่อยๆสังเกตดูรูปภาพ แล้วก็โยงเส้นให้เรียบร้อยและก็ถูกต้องด้วยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูกิจกรรมที่ 3 นะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยประ และต่อตัวเลขให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆดูสิคะว่า คุณ Kruaiw จะให้เด็กๆลากเส้นตามรอยประตัวเลขอะไรคะ ถ้าเด็กๆยังไม่รู้ เรามาลองนับดูนะคะว่า มีปลากี่ตัว 1 2มีปลาอยู่2ตัว แสดงว่าเราจะมาลากเส้นตามรอยประเลข2นะคะเด็กๆเด็กๆหยิบดินสอขึ้นมา และก็มาลากเส้นตามรอยประเลข2เริ่มจากหัวโค้งๆของเลข2ที่อยู่ข้างบนก่อนนะคะโค้งลงมาแล้วก็เส้นตรงในแนวนอน ค่ะเด็กๆคะ เด็กๆทำให้ครบทุกตัวทุกบรรทัดเลยนะคะ ตั้งแต่บรรทัดที่2ถึงบรรทัดสุดท้ายนะคะ จะเป็นต่อตัวเลขนะคะ ถ้าเด็กๆลากเส้นตามรอยประเสร็จแล้ว ให้เด็กๆลากต่อไปให้เสร็จนะคะ จะได้เป็นเลข2นะคะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆค่อยๆทำไปทีละตัวนะคะ ค่อยๆลากนะคะเด็กๆ ไม่ออกนอกเส้นนะคะ ค่ะ แล้วก็เด็กๆคะ อย่าลืมระบายสีรูปปลาทั้งสองตัวที่อยู่ข้างบนด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ คุณ Kruaiw รบกวนผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปกิจกรรมที่เด็กๆทำและส่งมาในไลน์ส่วนตัวให้คุณ Kruaiw ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณ Kruaiw ก็มีกิจกรรมมาฝากให้เด็กๆได้ทำเพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ